Hello สวัสดีค่ะ วันนี้ Around the Wa นะคะ จะพาไปร้านแมนดารินนะคะ เป็นบุฟเฟ่เนาะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ halal นะคะ ที่เขาเคลมว่าไม่มีผงชูรสนะคะพรีเมียมบุฟเฟ่ติ่มซำสุกี้ and Grill นะคะ ร้านของเขา ซึ่ง ตัวบุฟเฟ่ติ่มซำนะคะ ราคา 199 บาทนะคะ มีเมนูตามนี้เลยนะคะ 2 หน้านี้ก็คือสำหรับพรีเมียมบุฟเฟ่ติ่มซำนะคะ ต่อมาถ้าเกิดเป็นบุฟเฟ่นะคะ ชาบูเนาะก็จะเป็น hot pot ซุกี้นะคะ เมนูตามนี้เลยนะคะ ราคา 299 บาทจะเป็นแบบ silver นะคะ แล้วก็ 399 จะเป็นแบบโกนะคะ ซึ่งจะมีเนื้อพิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ วันนี้เราก็เลยลองสั่งราคา 299 บาท ทานไม่หมดโดนปรับนะคะ ขีดละ 50 บาท เพราะว่าของเขาราคาไม่แพงอยู่แล้วค่ะ น้ำซุปที่สั่งมาจะมี 2 แบบนะคะ ก็จะเป็นซุปน้ำดำกับซุปหม่าล่านะคะ เขาจะมีเสิร์ฟน้ำจิ้มให้นะคะ 2 อัน แล้วก็มีน้ำให้นะคะ เราก็เลยลองทานชาเขียว อันนี้จะเป็นซาลาเปานะคะ ไส้ไข่เค็มลาวาอร่อยมากๆ อันนี้นะคะ แนะนำเราก็ใส่ผักรวมลงไปก่อนเลยค่ะ เซตผักรวมนะคะ เราเลือกมาแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำซุปจะได้หวานๆ ซึ่งในเซตผักรวมนะคะ ก็จะมีเห็ดหูหนูดำ เห็ดหูหนูขาว แครอท ข้าวโพด ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ในที่นี้เราก็เลยเลือกน้ำซุปนะคะ เป็นซุปน้ำดำกับซุปหม่าล่านะคะ ซุปหม่าล่าก็จะออกแบบรสชาติแบบเครื่องเทศนิดนึงนะคะใส่ไปเลยค่ะ ก็จะมีเห็ดออริจินะคะ ข้าวโพดอ่อน แล้วก็ เห็ดเข็มทองนะคะ ใส่ลงไปก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ จริงๆเขามีน้ำซุปให้4น้ำซุปนะคะ ทางร้านก็จะมีบริการเสิร์ฟน้ำจิ้มให้นะคะ 2 น้ำจิ้มแรกนะคะ แล้วก็ ก็จะมีน้ำชา refill หรือว่าน้ำอัดลม refill ให้ในราคา 29 บาทนะคะ แล้วก็เขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้ในแก้วแรกที่เหลือเราก็สามารถไปเดินตักเองได้นะคะ น้ำจิ้มอื่นๆก็สามารถไปตักเองได้นะคะ ค่ะใส่กะหล่ำปีนะคะ กวางตุ้งลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รอน้ำเดือดนิดนึงนะคะ เราก็จะได้เริ่มรับประทานแล้วนะคะ ตรงนี้ รอสักครู่นะคะ ใส่ไปค่ะ ผักบุ้งขึ้นช่าย ผักกาดขาวนะคะ อันนี้ก็นึกว่ามากินแต่ผักนะคะ แต่ว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกแล้วก็ละลายไปกับน้ำแล้วนะคะ ก็เราก็ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างรอนะคะ รอติ่มซำกับเนื้อที่สั่งมานะคะ จะบอกว่าทีเด็ดอยู่ที่เนื้อของเขาเลยนะคะ ผักบุ้งค่ะ ยังไม่หมดใส่เข้าไปค่ะ มาต่อที่บะหมี่หยกที่เราสั่งมานะคะ แล้วก็มีรากบัวนะคะ ที่เราสั่งมาเพิ่มเนาะ แล้วก็มีเนื้อนะคะ เนื้อสไลด์เขาสไลด์บางมาก นุ่มมากนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ แล้วเราจะเริ่มรับประทานกัน ซึ่งหมี่หยกที่นี่นะคะ เขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดนะคะ เขาจะตัดมาให้เลย มันจะไม่ยาวพันคอเรานะคะ อันนี้ก็คือตับบัวค่ะ วางลงไปค่ะ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วจะได้รับประทานค่ะ แล้วก็มีเนื้อสไลด์นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เนื้อสไลด์ค่ะ วางลงไป เขาก็จะมีเนื้อโหนกนะคะ พับนอก แล้วก็จะมีเนื้อใบพายนะคะ ใครที่แบบรักเนื้อเนี่ยมาทานได้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเข้ามากันเรื่อยๆเลยนะคะ ในระหว่างที่นั่งทานอยู่นะคะ น้ำจิ้มพอนสึ น้ำจิ้มซีฟู้ดสามารถเดินไปตักได้เลยนะคะ ก็เนื้อเขาเนี่ยจะบางแล้วก็ค่อนข้างที่รสชาติดีนะคะ เนาะ ก็รอน้ำเดือดอีกนิดนึงนะคะ ใส่เนื้อลงไปก่อนนะคะ อันนี้เนื้อที่แบบเนื้อโหนกนะคะ ชอบมากค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะได้รับประทานแล้ว นุ่มมาก เนื้อจะสุกเร็วกว่าผักนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมดูค่ะ อร่อยไม่ไหวค่ะทุกคนนะคะ เดือดแล้วค่ะ ทานนะคะ รับรองค่ะ อร่อยไม่ไหวค่ะ ร้านนี้นะคะ แล้วก็มีติ่มซำค่ะ ซาลาเปา เต้าหู้เสฉวนนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยว แล้วก็ซี่โครงนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ ขาเป็ดพากไม่ทันแล้วค่ะ แล้วก็จะมีที่เราสั่งมาเพิ่มก็จะเป็นพวกสุกี้ ที่เป็นเครื่องสุกี้นะคะ เป็นลูกชิ้นนะคะ ตรงนี้อร่อยมาก อันนี้ก็เนื้อนุ่มสุดๆนะคะ เป็นเนื้อหมักนะคะ เขาจะใส่ไข่มาให้เลยนะคะ ตีตีตีค่ะ ตีค่ะ ให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้ว เดี๋ยวรอชิมได้เลยนะคะ มันก็จะหอมเครื่องเทศเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปั้นหรืออะไรไม่แน่ใจนะคะ ก็ตักเป็นก้อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ในฐานะที่เป็นสายบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะร้านนี้ ร้านแมนดารินนะคะ มี2สาขานะคะ สาขาแถวสมุทรปราการ แล้วก็แถวรามคำแหงนะคะ อยากให้ทางร้านนะคะ คงคุณภาพการบริการ แล้วก็คุณภาพสินค้ารวมถึงราคานะคะ ไว้อย่างนี้ตลอดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ